สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ ก็กลับมาเจอกันเหมือนเช่นเดิมนะคะ หลังจากที่หายไปได้สักพักเนาะ ก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังอยู่กับงานถักโครเชต์ที่เรารักเหมือนเช่นเดิมนะคะ กลับมาคลิปนี้ก็จะพาทำงานต่อดอกหกเหลี่ยมนะคะ ดอกหกเหลี่ยมแบบนี้ เราจะต่อเป็นชิ้นงานเพื่อใช้สอยได้จริงนะคะ ก็งานแบบนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าใส่โทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือจะเอาใช้ใส่แว่นตา เป็นซองใส่แว่นตาก็ได้นะคะ งานเราก็จะเป็นแบบนี้ กระดุมนี่สามารถแกะใช้ได้จริงนะคะ สวยงามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูไปทำไปด้วยกันนะคะ ค่ะ สำหรับแผ่นหกเหลี่ยมนี่คุณป้าได้ทำไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเอามาแปะไว้ตรงคลิปนี้ให้ดูนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็เข้าไปดูไปทำกันนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อดอกไปด้วยกันค่ะสำหรับการต่อดอกนี้คุณป้าจะใช้เข็มเย็บนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะใช้โครเชต์ถัก เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูอย่างละเอียดเลยนะคะ จะได้ทำกันได้เนาะ จะได้เอาไว้ใช้งาน เราสามารถทำใช้งานเองได้ หรือใครที่ขยันหน่อยก็ทำขายเป็นรายได้เสริมได้ด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราถักแผ่นหกเหลี่ยมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาต่อกันด้วยวิธีการใช้เข็มเย็บนะคะ สำหรับแผ่นนี่สีแล้วแต่ชอบเลยนะคะ อันนี้คุณป้าจะใช้สีเดียวกัน เพราะว่าจะได้มองเห็นได้ชัดเจนเนาะ จะใช้แผ่นหกเหลี่ยมอยู่ทั้งหมด 12 แผ่นนะคะ แล้วก็เราจะใช้ไหมในการเย็บนะคะ คุณป้าจะใช้สีนี้เพราะว่าจะได้มองเห็นชัดเจนเนาะ อันนี้คุณป้าได้เรียงสีไว้แล้ว เพื่อนๆจะใช้สีแบบไหนก็แล้วแต่ชอบใจเลยนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะเรียงให้ดูนะคะ คุณป้าจะเรียงแบบนี้นะคะ เราจะต่อ ตรงกลางก่อนนะคะ เราจะเรียงแบบนี้6แผ่น พื้นที่อาจจะมองไม่ชัดเนาะ เพราะว่า ใช้พื้นที่เยอะ ค่ะ เราจะเรียงแบบนี้นะคะ 6แผ่น สีตามชอบใจเลยนะคะ ค่ะ 6แผ่นแบบนี้เราจะทำการ เย็บติดกัน1ด้านแบบนี้นะคะ ให้ได้6แผ่นเรียงแบบนี้ ค่ะ มาดูกันก่อนค่ะ ค่ะ มาดูวิธีการ เย็บติดกันเนาะ เราจะเริ่มตรงที่มุมนะคะ หนึ่งด้านแบบนี้ ใช้ไหมไว้ด้านในเนาะ ให้หลักต่อหลักนะคะ จะได้สวยงาม เราถักเองเราจะรู้นะคะว่าหลักของเราเริ่มต้นแต่ละมุมอยู่ตรงไหนเนาะ ให้หลักเขาตรงกัน นะคะ งานจะได้แบบนี้นะคะ ให้หลักต่อหลักแบบนี้ เขาก็จะออกมาสวยงามนะคะ คุณป้าจะทำให้ดูแค่หนึ่งด้านนะคะ เดี๋ยวชิ้นต่อๆไปก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ถักให้ได้ เย็บติดกันให้ได้6แผ่น มาตรงมุมแล้วนะคะ พอถึงตรงมุมแล้วเราจะย้ำ2ครั้ง จะได้งานแบบนี้นะคะ ตรงมุมเขาจะมีอยู่สองเส้นนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะเก็บไหมเลย เก็บไว้ด้านในเลยนะคะ เคยมีเพื่อนนักถักถามเข้ามาเหมือนกันนะคะ อยากรู้วิธีเก็บไหมของคุณป้า คุณป้าก็จะใช้เข็มเก็บแบบนี้แหละค่ะ นะคะ เราก็ตัดไหมเลย พอแผ่นต่อๆไปนะคะ เราก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เย็บติด เหมือนที่เราเริ่มตะกี้นะคะ ค่ะ ติด ให้ได้6แผ่นนะคะ เดี๋ยวพอครบ6แผ่นแล้วเราจะมาดูการ ทำข้างๆนะคะ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ พอเราเย็บติดทั้ง6แผ่นแล้วนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ นี่คุณป้าจะทำเป็นตรงกลางนะคะ เดี๋ยวให้ดู ที่ทำสำเร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแถวนี้นะคะ จะเป็นแถวนี้ จะมีอยู่6แผ่น เดี๋ยวพอเราต่อข้างๆแล้วเราก็จะพับครึ่งนะคะ มาดูตรงนี้กันก่อนค่ะ พอเราต่อได้6แผ่นเราจะวางไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอาแผ่นต่อไปมาต่อ สองข้างแบบนี้ไปก่อนนะคะ เราจะเริ่ม ต่อจากตรงนี้นะคะ เย็บติดตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้จะเป็น สองด้าน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เย็บ เย็บติดตรงนี้นะคะ ขึ้นมา ตรงนี้สองด้านเหมือนกัน ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ เราเริ่มไปทีละด้านก่อนนะคะ พอเราต่อทั้งสองด้านนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ คุณป้าไม่ทำให้ดูนะคะ เพราะว่าจะทำเหมือนกันเลยเนาะ เราก็เย็บติดไปทีละด้านแบบนี้นะคะ เพียงแต่ให้รู้ว่าเรา จะต่อแบบไหนนะคะ พอเราได้แบบนี้ ต่อไปเราก็จะมาต่อแบบนี้นะคะ เหลี่ยมเขาก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้เราจะทำ3ด้านนะคะ 1 2 3 1 2 3 แบบนี้ไปนะคะ พอเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น3ด้านนะคะ 1 2 3 แบบนี้ นี่คุณป้าวางให้ดูนะคะ จะได้ เข้าใจเนาะ ก็จะได้งานแบบนี้นะคะ เพราะว่าอีก ตรงนั้นจะเป็นด้านหลังนะคะ ต่อให้ครบเลยค่ะ ถ้าเราต่อครบแล้วจะมีอยู่ ด้านข้างนี้จะมีอยู่6แผ่นนะคะ 1 2 3 4 5 6 พอได้ครบ6แผ่นแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อด้านหลังกันนะคะ ทำให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ค่ะ เราก็ต่อมาครบแล้วนะคะ 6แผ่นข้างๆนี้นะคะ ก็จะได้งานหน้าตาแบบนี้ มาดูกันต่อเลยค่ะ เราจะพับครึ่งงานแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นตรงกลางนะคะ เราก็ลองทาบดู แบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน นี่ค่ะ เขาจะพอดีพอดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ต่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้มาถึงก้นกระเป๋า ก้นกระเป๋าตรงนี้เราจะเย็บ ตรงไปเลยนะคะ คุณป้าจะไม่ทำให้ดูนะคะ วิธีการ ใช้เข็มร้อยเย็บก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนฝั่งโน้นที่เราทำมาเนาะ ก็จะเหมือนเดิมๆลงมือเลยค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นะคะ คุณป้าได้ทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงก้นกระเป๋าเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะเป็น เราจะต่อให้ตรงไปเลย เพราะว่าก้นกระเป๋าเขาจะเป็น สี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะมา ต่อฝั่งนี้ เหมือนกันเลยนะคะ จับเหลี่ยมให้ตรงกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ พอเราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นกระเป๋าแบบนี้ ต่อไปเราจะมาถัก ลายริมรอบเลยนะคะ นี่เราจะถักตัวนี้ รอบชิ้นงานตรงฝากระเป๋านะคะ แล้วก็ทำเจาะ ไว้ติดกระดุมนะคะ มาดู เราจะถักริมรอบกระเป๋านะคะ นี่ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นตรงนี้ตรงฝากระเป๋า เราจะโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ลงไปนะคะ ก็จะถักลายง่ายๆเลยเนาะ จะเป็นถัก X ถัก X หรือคอทอนะคะ ค่ะ ถัก ในทุกหลักเลยนะคะ รอบเลย รอบจนมาถึง ตรงที่เราเริ่มต้นนี้เราก็จะจบแถว ค่ะ พอครบรอบแล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เราก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ เราก็มารวบห่วงติดกับที่เราเริ่มต้นไว้ ต่อไปเราจะมาถัก พันหนึ่งครั้งนะคะ เราเริ่มต้นด้วย โซ่3เราจะพันหนึ่งครั้งให้มาถึงตรงนี้เลยนะคะ ตรงมุมนี้ จะได้งานแบบนี้นะคะ เราจะถักแค่ตรงมุมนี้ ต่อไปเราจะถัก X โซ่หนึ่งแล้วก็พลิกงานกลับนะคะ ถัก X ไปจนครบแถว เดี๋ยวคุณป้าให้ดูนะคะ เราถักตัวนี้นะคะ เราถัก X มาครบแถวแล้วก็พันหนึ่งครั้งอีกรอบหนึ่ง พันหนึ่งครั้งนี้จะมี2แถว แล้วก็ X 2แถวนะคะ พอมาถึงตรงนี้เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะถักง่ายๆเนาะ เรามาดูตรงที่เราถัก รังดุมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ พอเราถักได้ครบตามจำนวน แบบนี้นะคะ2แถวแบบนี้ แล้วก็ถัก x 2แถวก็จะเป็น4แถวนะคะ มาดูการถักรังดุมกันค่ะ ตรงนี้เราก็เหมือนเดิมนะคะ พันหนึ่งครั้ง พอได้3หลักแล้วเราจะพัน2ครั้ง แบบนี้นะคะ ได้6หลักแล้ว เราจะแบ่งครึ่งนะคะ ใครถักได้เท่าไหร่ก็มาแบ่งครึ่ง จากนั้นเราโซ่4แต่ถ้าใครอยากได้รังดุม มีกระดุมเม็ดใหญ่ก็โซ่5โซ่6ก็แล้วแต่นะคะ สามารถทำได้ค่ะ แล้วแต่กระดุมที่เราจะทำนะคะ ตรงนี้จะพัน3ครั้ง ข้าม1หลัก เว้นเพื่อเป็นรังดุมเนาะ นี่เขาก็จะเป็นรูแบบนี้ จากนั้นพัน2หลัก ก็ถักเหมือนฝั่งนี้นะคะ ถักให้เท่าๆกัน พอเราได้รังดุมแบบนี้ เราจะถัก X นะคะ เป็นรอบสุดท้าย เสร็จแล้วเราก็ตัดใหม่เลยนะคะ รังดุมของเราก็เรียบร้อย ค่ะ เก็บใหม่ให้เรียบร้อย แต่คุณป้าจะใช้เข็มเก็บนะคะ นี่เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักกระดุมกันค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้ยาวนะคะ จะใช้กระดุมอยู่ตรงนี้ก็ถักให้แถวเยอะขึ้นก็ได้นะคะ สามารถทำได้ ค่ะเดี๋ยวเรามาถักกระดุมกันค่ะ มาดูการถักกระดุมนะคะ คุณป้าจะใช้ไหม2เส้น ถักเอ็กรอบวงกลมเลยนะคะเอาให้เต็มเลย คุณป้าไม่นับนะคะจะเอาให้เต็มวงกลมนี้ พอเต็มแล้วเราก็ ควักต่อไปค่ะ เราจะคร่อมแถวนี้เลยนะคะ ควักต่อไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะคุณป้าก็ ควักโดยรอบมาเป็นรอบที่2แล้วนะคะเราจะค่อมแถวไปเลยนะคะ เอาให้เต็มตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้งานฝั่งข้างล่างนะคะ ตรงไหนที่ไม่เต็มเราก็ทำให้เต็มนะคะจะได้กระดุมสวยๆรูตรงนี้เราเอาให้เต็มเลยนะคะ ตรงนี้ อันนี้คุณป้าจะพอแล้วนะคะ เพราะว่ารังดุมเม็ดเล็กเนาะ ถ้าใครชอบเม็ดใหญ่ก็กระดุมเม็ดใหญ่ก็ถัก หลายๆรอบไปเลยแล้วก็ทำรังดุมใหญ่ๆนะคะ นี่คุณป้าจะพอแล้วจะตัดไหมแล้ว เหลือไว้นะคะเพราะว่าเราจะ เอามาเย็บติดเนาะ นี่ค่ะ เราก็ได้รังดุมแล้ว จากนั้นเราก็ใช้ เข็มนี่แหละค่ะ สอยติดกับกระเป๋าไปเลย ง่ายๆเนาะ แต่ถ้าใครมีกระดุมสวยๆก็ ใช้ได้นะคะ สามารถเอามาใช้ได้ นี่ค่ะ เราก็จะร้อย แล้วก็เอาไปติดกับ กระเป๋านะคะ นี่ค่ะ นี่เราจะติดตรงนี้นะคะ แล้วก็สอยติดเลย เย็บติดเลยค่ะ ก็ง่ายๆเนาะ ใครๆก็ทำได้เนาะ เย็บกระดุมค่ะ กระเป๋าของเราก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้สำเร็จแบบนี้นะคะ ถ้าเก็บใหม่เรียบร้อยงานเขาก็จะสวยงาม นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ คุณป้าก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้คุณป้านะคะ ได้ ตอบสอบถามเข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ